สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้า Isuzu D-Max นะครับ รถสวยพร้อมใช้งานกันเลยนะครับ สภาพกิ๊บกิ๊บนะครับ เป็น D-Max สามจุดศูนย์ Space Cab นะครับ ปี สองพันหก แท้ครับ Hi-Lander Ddi นะครับ i-TEQ นะครับ เป็นรถมือเดียวด้วยนะครับ เจ้าของเอามาตีเทิร์นโชว์รูมออกป้ายแดงครับ ประวัติใช้ขนของขายนะครับ ไม่เคยขนของหนักแน่นอน และยังมีการดูแลตามระยะทางด้วยนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมาอย่างดีนะครับ ถ่ายตามระยะตลอดนะครับ เป็นรถบ้านสภาพนางฟ้าเลยนะครับ รับประกันไมล์แท้แน่นอนครับ ไมล์อยู่เพียงแค่ หนึ่งแสนหกหมื่น กว่าๆเท่านั้นเองนะครับ คู่มือบุ๊กเซอร์วิสยังอยู่ครบๆเลยนะครับ กุญแจรีโมทสองชุดเลยนะครับ กุญแจยางอะไหล่หนึ่งชุดนะครับ กุญแจคอนโซลหน้าอีกหนึ่งชุดนะครับผม คันนี้เป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ คอมมอนเรลครับ สภาพดีมากเลยนะครับ เดินเรียบครับ ไม่ไอไม่พ่นแน่นอนครับ เกียร์ธรรมดาสภาพดีเข้าชิดทุกเกียร์ ช่วงล่างดีนะครับ ไม่มีดัง คัสซีสวยไม่ผุแน่นอนนะครับ รถใช้ในเมืองนะครับ ไม่เปื้อนดินเปื้อนโคลนนะครับ โช้คแท้ครับ Amenda Extreme ครับ ระบบน้ำล้วนสี่ต้นครับ ลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนมานะครับ สภาพดีๆใหม่ๆเลยนะครับ โช้ค บอดี้เดิมนะครับ บอดี้สวยๆบางๆนะคันไม่มีชนหนักนะครับ ตะเข็บซ้ายขวาคันหน้าครับ สวยๆ สีเทาเดิมโรงงานนะครับ สวยงามๆตลอดทั้งคัน ห้องโดยสารและเบาะนั่งสบายนะครับ เบาะสวยสภาพป้ายแดงเลยทีเดียวครับ ภายในไม่มีแตกหักนะครับ มีจอแสดงผลทัชสกรีนนะครับ ระบบสัมผัส รองรับบลูทูธ เอ็ม พี สาม ยู เอส บี ไมโคร เอส ดี ได้นะครับ ระบบไฟฟ้าใช้ได้ครบทุกจุดครับ ระบบไฟฟ้าใช้ได้ครบทุกจุดเลยนะครับ คุ้มๆครับ แม็กขอบ สิบแปด นะครับ ยาง Bridgestone Dueler นะครับ ยางใหม่ครับ ดอกเต็มพร้อมใช้งานได้อีกหลายปีเลยครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับกันได้นะครับ คันนี้พิกัดดูรถอยู่เซ็นทรัลพระรามสองกรุงเทพนะครับ ขายในราคา สองแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ เงินสดก็ลดได้ด้วยนะครับ เงินสดก็ต่อรองกันได้ครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรในคลิปนี้เลยนะครับ คันหน้าน็อตไม่เคยขยับเลยนะครับ สภาพสวยๆ ห้องเครื่องกิ๊บๆนะครับ เนี่ยคู่มือบุ๊กสวิตก็มีอยู่ครบนะครับ สติกเกอร์เดิมงานอยู่เลยนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้นะครับ หรือถ้าฟังรายละเอียดไม่ทันก็คลิกดูที่ใต้คลิปได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ